อาจารย์ครับ
ชูจันทร์และครอบครัวและญาติมิตรญาติธรรมผู้มีศีลมีทานบารมีนั้น ได้มาสร้าง สถานที่นะครับนะเป็น อีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับนะที่ถึงเวลาแล้ว ที่ใดก็แล้วแต่นะครับอาจารย์แห้วสังเกตนะ ถึงเวลา มันก็จะเกิดขึ้นนะ บางที่ เป็นทุ่งนาบางที่ก็พอถึงเวลามีเด็ก ผู้มีบุญที่เคยอธิษฐานจิตไว้นะ
โทรศัพท์ก่อนนะครับ
ช่วยเหลือทุกตำบลทุกหมู่บ้านไม่ขาดนะ ไม่ขาดเดี๋ยว
ตรงนี้ด้วยครับมีหลายตัว3 2 1ยิ้มครับรอบนึงครับ ขอบคุณครับวิดีโอครับ
รวยไหม รวยเก่งไหม ปังไหม อินจัน ปัง รวย รวยรวย ไปเที่ยวไหน ไม่เหมือนมาอินจัน ไม่เหมือนมาอินจันรวย
พนมมือครับพนมมือ ยกเว้นหลวงพ่อนะครับ พนมมือครับ เอาละครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
ลูกท่านก็บอกว่าเอาต่อเถอะคุณแม่นะครับเพราะว่าไหนๆก็มีความตั้งใจแล้วเนี่ย จากนั้นมาเนี่ยนะครับก็ได้ไปปรึกษาบริษัท PAA ครับ PA นี้ก็คือคุณป้องนะฮะคุณไพรบนะครับ เขามาช่วยวางแผนบริหารจัดการใหม่เลยอย่างเป็นระบบและเป็นการทำส่วนตัวจะยกเสาโทเสาเอกก็ดีนะครับ คุณลำเพนบอกว่าไม่ใช่บ้านเพราะฉะนั้นน่ะเป็นการสร้างก็จะต้องเชิญเขาบอกว่าผู้มีบุญมีบุญใหญ่มีพลังใหญ่เนี่ยมาร่วม
ครับนะ
ในการยก
ร้านทองโพทอง1ตาคีแล้วก็ทุกสาขานะครับนะ จะได้เพื่อเป็นมหามงคลนะครับนะท่านใดที่ทำภารกิจอยู่นะต้อนรับแขกก็ทำไปนะครับนะ ก็ ส่วนที่ท่านจะประกอบพิธีก็เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์อำนาจได้ ประกาศรายชื่อรายนามนะครับนะ
ท่านสร้อยสุริรัตน์พลพรพิสิทธิ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามินิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเรนะโภคสัมปทา
มาสักหมื่นล้านเนาะ
มีเกียรติทุกท่านช่วยกันนะครับปักธูปหางที่เครื่องเซ่นสังเวยนะครับตามท่านประธาน ได้เลยนะครับขอเชิญเลยครับที่นั่งอยู่ในเต็นท์นะครับเชิญเลยนะครับ ปักนะครับรับธูปจากท่านอาจารย์แห้วนะครับแล้วก็ปักไปที่เครื่องเซ่นสังเวยนะครับ วนไปทางขวานะครับวนขวาเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับเลยนะครับ เส้น ที่อาหารนะครับเอา หวานคาวนะครับปักได้เลย นะครับเดี๋ยวคุณนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จุดธูป
จันแห้วได้รับฉันทานุมัติจาก ท่าน เจ้าของกิจการท่านคุณนายวันเพ็ญชูจันทร์นะครับนะอินทรจันทร์นะครับ
พุทธัสสะ
สะอิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา อะระหัง พุ ทโธ
โล
โล
กวิทูอ
ก เวโต อนุ
นุ ตตโลภะคะวตาธัมโม
ต โร ธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอ
สันเท ติโก อากาลิโก เอ
หิปัสสิโกโอ
หิปัสสิโก โอ
ปนะ
ปนยิโกปริตังพนันโต
ปะ
สาเคกามิจรุเปกิลิเส คารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปราเตอัตกามิตลวนา คาหาเนเกหาวตุเขเตกุมมาจยันสาธุอิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้นในระหว่างเหนือคิ้วพนมปรากฏนมัสการขอ ด้วยบุญบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกปางยศพร้อมด้วยเทพยดาเจ้าที่อยู่แดนสวรรค์ทั้งสี่ทิศที่ใต้พิภพทั้งสี่ทิศในวันนี้ได้เสด็จมาประกอบพิธีณอินทจันทร์ในวันนี้ ซึ่งได้ประกอบพิธีมหามงคลเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภและเปิดกิจการลมสวรรค์ลมเทพ พัดมาในสถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองข้าพเจ้าขอบุญบารมีพระบิดร20มารดา12พระแม่โพธิ์ศพ39พระเจ้า56คุณธรรม3ที่ประจำอยู่แล้วองค์พระแม่โพธิ์ศพที่เคยประจำอยู่แล้วพร้อมด้วยเทพยดาเจ้าทุกแห่งหนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำจังหวัดนครสวรรค์ร้านโพทองหนึ่งนั้นเป็นผู้ใจบุญใจกุศล ขอด้วยอำนาจบุญบารมีท่านท้าวมหาพรหมธาดาพระอินทร์ ผู้เป็นใหญ่ในแดนสวรรค์ในวันนี้ลูกหลานจะขออนุญาตสร้างองค์พระอินทร์เพื่อเป็นมหามงคลซึ่งเจ้าของกิจการกำลังอธิษฐานจิตอยู่ขณะนี้จงบังเกิดเป็นมหามงคลสิริมงคลมิ่งมงคลและข้าพเจ้าขอได้อัญเชิญบารมีองค์พระยูรายอานนท์โกธัญญะกัสสปะและบุญบารมีทั้ง18อรหันต์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมบารมีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่ทับทิมซึ่งร้านโพทองหนึ่งนั้นเป็นลูกหลานองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่ทับทิมอยู่แล้วพร้อมด้วยชาวตาคีและทุกท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ลุ่งโรจน์ชัชวาลวิหารสีทั้งหลายคุณโมคคลาคุณภาษาลีบุตรคุณฤทีสิงเห คุณเลขคุณยันคุณพันกระทำนุสรณ์พระประเจตและภาคมงคลสามสีเจ็ดสีทั้งหลายและคุณเทพเทวารักษ์ทั้งหลายที่ประจำใบสีทั้ง9ชั้นใบสีเปิดโลกใบสีพรหมใบสีปากชามและใบสีทั้งหลายพร้อมด้วยเหล่าลูกเทวดาที่จะประจำเสาเอกเสาโท ที่จะได้ขึ้นแท่นมหาบารมีขององค์พระอินทร์ณสถานที่แห่งนี้เป็นช้าง สามเศียร เอราวัณ มหา จักรพรรดิใหญ่ในวันนี้ณสถานที่แห่งนี้ทั้ง7วันที่ประจำปีเกิดมนุษย์ทั้ง12ปีที่ประจำเดือนเกิดมนุษย์ทั้ง12เดือนได้มาดูแลรักษา ให้คุณนายวันเพ็ญชูจันทร์และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญและอิน จันทร์แห่งนี้ที่จะได้เปิดเป็นแลนด์มาร์คมหามงคลให้ผู้คนมาแวะแล้วเมื่อแวะแล้วออกไปก็มีแต่รวยแวะแล้วออกไปมีแต่เฮงแวะแล้วออกไปมีแต่ดีมีแต่ปลอดภัยและขออำนาจบุญบารมีเจ้าพ่อพระการเจ้าพ่อพระจันทร์เจ้าพ่อสาลูกศรเจ้าพ่อขาวเอราวัณเจ้าพ่อเขาตกเจ้าพ่อเทพและบารมี องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมเด็จในสวนมหาราชองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและบารมีพระมหากษัตริย์แห่งเมืองทลาวดีเคยอยู่ในเขตอาวาสแห่งนี้ขอให้ลูกหลานได้มาสร้างอาคารสถานที่แห่งนี้แล้วเป็นที่ถูกอกถูกใจด้วยบุญบารมีราชวงศ์จักรีทุกองค์ซึ่งมีองค์พ่อหลวงรัชกาลที่9องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และพระแม่พันปีหลวงทรงได้ประทานพรให้ทุกท่านและเจ้าของกิจการมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุจรสวรรค์อยู่ในกามภพจังหวัดวง เทพยดาเจ้าที่อยู่ในรูปภพในห้องมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขา เทพยดาเจ้าที่อยู่กันเนืองแน่นในอากาศวิมานมารัตนมนเทียนทอง เทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงเทพยดาเจ้า ที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสาร เทพยดาเจ้าที่อยู่ตามบ้านเรือนไร่และโรงนาเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นปฐพีดล เทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ่ยข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จลงมาด้วยตบะเดชา ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวง จงเกษมสารตามลำดับจงเงี่ยโซ่สดับอัดล้ำละเลิศ อันธรรมของพระพุทธเจ้านั้นประเสริฐแล้วในโลกี
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปานัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
อุทกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชไหม
คือเปมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องราชพี
เครื่องราชพลี
เทวพี
เทวพลี
แด่เทพเทวา
แด่เทพเทวา
เรารุกเทวดา
เราลุกเทวดา
ซึ่งมี
ซึ่งมี
องค์พระพุทธเจ้า
องค์พระพุทธเจ้า
เป็นประธาน
เป็นประธาน
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ประจำ
ที่ประจำ
อินจันทร์
อินจันทร์
แห่งนี้
แห่งนี้
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
ท่านเจ้ากรุงพรี
ท่านเจ้ากุมภาลี
องค์พระชยมงคล
องค์พระชยมงคล
เจ้าปู่เจ้าย่า
เจ้าปู่เจ้าย่า
เจ้าตาเจ้ายาย
เจ้าตาเจ้ายาย
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้เสวย
ได้เสวย
กายหาร
กระยาหาร
ให้อิ่มหนำสำราญด้วยดี
ให้อิ่มหนำสำราญด้วยดี
เมื่ออิ่มหนำสำราญด้วยดีแล้ว
เมื่ออิ่มหนำสำราญด้วยดีแล้ว
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้เสก
ได้เสก
ข้าวของนี้
ข้าวของนี้
ให้เป็นอาหารทิพย์
ให้เป็นอาหารทิพย์
เป็นยาทิพย์
เป็นยาทิพย์
เป็นยาวิเศษ
เป็นยาวิเศษ
ลูกหลานทั้งหลาย
ลูกหลานทั้งหลาย
นำมารับประทาน
นำมารับประทาน
ให้เป็นมงคล
ให้เป็นมงคล
สิริมงคล
สิริมงคล
มิ่งมงคล
มิ่งมงคล
และให้สถานที่แห่งนี้
และให้สถานที่แห่งนี้
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
เป็นร้อยล้าน
เป็นร้อยล้าน
พันล้าน
พันล้าน
หมื่นล้าน
หมื่นล้าน
แสนล้าน
แสนล้าน
ล้านล้านใครที่มาพัก
ล้านล้าน ใครที่มาพัก
เดินทางมาแล้ว
เดินทางมาแล้ว
ถูกอกถูกใจ
ถูกอกถูกใจ
ด้วยมหา
ด้วยมหา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้
ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยบารมี
ด้วยบารมี พระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อเจริญ
หลวงพ่อเจริญ
ได้อธิษฐานจิต
ได้อธิษฐานจิต
หลวงพ่อนง
หลวงพ่อนง
ได้อธิษฐานจิต
ได้อธิษฐานจิต
เป็นเมตตา
เป็นเมตตา
มหานิยม
มหานิยม
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
หลวงพ่อบัว
หลวงพ่อบัว
ได้อธิษฐานจิต
ได้อธิษฐานจิต
เพิ่มทรัพย์เพิ่มโชค
เพิ่มทรัพย์เพิ่มโชค
สาธุสา
สาธุสาธุ
ครับได้ครับได้ครับ
โนตุมุโห เย ธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินัง ปเน ปทา นิกัตวานรพันตาเท ปะทาคิเน ยันโต โพธิยาโมเรสักยา นันทิวัฒโน เอวังตวังวิ ชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปาลัง สีเสปทวิโปคะเร อภิเสก สัพพพุทธานังอา ปาตัวปโมทติสุนา สุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุ โตจะสุเยขังธรรมจาริสุปทาทินัง
กายกรรมังวา
จากามังปทาคินังปทาคินัง
มโนกรรมังปณิเทเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตาเทปทากิเน
ยันโต
โพธิยาโมเร สัจยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตป ลังเกสีเสปทวิปุคเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเทเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตาเทปทากิเน
ชยันโต
โพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโน
เอ
วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิปุคเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะตัวปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเทเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตาเทปทากิเน
ชยันโตโพ
ธิยาโมเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังต
นี่ฟ้าเปิดพอดีเลย
โหหิชยา
รวยไหม เฮงไหม เฮงไหม ขอบารมี พ่อเจริญ หารวย หาเฮง หาเฮง
สัพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตังสุขโน
ครับ พิธีเสร็จแล้วนะครับนะ จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพครับโปรยเลยครับโปรย
ได้ครับ
ให้ใครนะทุกคนสจครับนายอำเภอครับช่วย
ขอสุขภาพแข็งแรงมากเลยครับ
เนี่ยฟ้าแสงทองเปิดพอดีเลยนะ โปรยเลยครับโปรยเลยครับ คุณนายเอาไปโปรยเลย
วานรพันตเต ปะทาคิเน
สาธุสาธุสาธุเรียนเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจกราบพระไตร พร้อมๆกันนะครับนะ เดี๋ยวรอพระเดชหลวงพ่อนั่ง
กล้องนิดนึง
ที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านแล้วนะ ทุกท่านกราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ขออนุญาตจับทางมานิดนึงครับ
ครับขออนุญาตครับ ครับอันดับต่อไปเจ้าภาพจะได้ตรวจน้ำรับพร
เท่าที่มองดูก็เห็นว่าเจ้าของโครงการนี้คือคุณวันเพ็ญและก็ลูก หลานทุกคนพร้อมด้วยบริวาร รู้สึกว่า มีความตั้งใจจริงมุ่งมั่นที่จะทำ ตรงนี้ให้เป็นศาสนสถานหรือเทวสถานอย่างนั้นนะ ให้เป็นที่เคารพบูชากราบไหว้เป็นที่พึ่งทางใจของคนที่ มีศรัทธาผ่านไปผ่านมา ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จและประสบความสำเร็จตามมุ่งมั่นปรารถนาโดยทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคน
สาธุ
อุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะ
ปสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเต เตพยา สัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเต ทุนนิมิตตา
เก่งไหม เก่งไหม
มาทางนี้ มุมนี้จะสวยกว่า
รวยไหมจ๊ะ
ต้องไปดูเพราะว่า ไปดู ตามมาครับ ไม่ดันออกขวาเลี้ยวขวาได้ครับ
จะขายเลยนะครับจะมาขอฟรีไม่ได้ 2 บาทพอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมเนี่ยหวั่นไส้ สวัสดีครับ นี่หยุดเที่ยวกันบ้างนะสองสาวหยุดเที่ยวกันบ้าง
มาด้วย
สวัสดีครับ ไปเที่ยวกันจังเลย
เดี๋ยว